ครับ วันนี้มาเฮือนป้ออุ๊ยแก้ว แม่อุ๊ยแก้ว วิยะ ตี้บ้านแม่กุ้งบกนะครับ เฮือนหลังนี้มีความงดงามแล้วก็ประณีต เพราะว่าป้ออุ๊ยแก้วเนี่ยเปิ้นทำเอง ก่อน 2500 ครับ เป๋นไม้สักกับตึงหลังนะครับ เฮือนหลังนี้ ผมเกยมาสัมภาษณ์แล้วเมื่อประมาณ 3 ปี๋ตี้แล้วนะครับ เกยพบกับหลานเปิ้นนะครับ ยืนยันขนาดเลยครับว่าเฮือนหลังนี้เปิ้นจะเก็บรักษาไว้ อนุรักษ์ไว้ด้วยความว่าเป๋นฝีมือของอุ๊ย ปัจจุบันน้องเฮียนอยู่ตี้วิศวโยธาตี้สถาบันพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับ ก็สมใจ๋ เฮาจะเห็นว่าก๋านตี้บรรพบุรุษสืบสายเลือด ในความเป๋นวิศวะ เฮาจะดูนะครับ ลวดลายสิ่งต่างๆ ตี้ป้ออุ๊ยแก้วทำนะครับ เฮาจะเห็นความละเอียดอย่างลึกซึ้งอยู่ครับ เสาก็อันนี้จะเป๋นเลี่ยมเลยนะครับ ดูขนาดของตงตี้ถี่แน่นครับ อันนี้เสียงด้านบนก็จะเป๋นเสียงของก๋านสัมภาษณ์นะครับ อันนี้มีกี่ผ้าตี้อยู่นะครับ อันนี้สภาพเดิมๆ ดูแล้วก็เติงหาป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยเฮาขนาดเลยครับ เฮาจะมีเฮือนลักษณะอย่างอี้นัก เฮือนตี้ชุมชนจาวบ้านสันป่าตองจ๋ำนวนมากเลยครับ เป๋นเฮือนตี้หลังตี้บ่ใหญ่นัก ตี้ป้อบ้านป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยได้สร้างขึ้นมาคนเดียว นี่ครับเป๋นรายละเอียดเสน่ห์เล็กๆ น้อยๆ ของหัวเสาครับ เห็นไหมครับ ดูครับ เห็นก่อครับ ก๋านขึ้นบันไดไป เดี๋ยวเฮาจะปาเข้าชมตางในหน่อยนะครับ อันนี้ก็เสียงสัมภาษณ์นะครับ มีคนสัมภาษณ์อยู่ครับ ครับ อันนี้ทีมงานสัมภาษณ์ของเรานะครับ